เลขาธิการกกต.โดยนายแสวงบุญมีนะครับเมื่อวานก็ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาอันนี้ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันหมดเลยนะครับทั้งสองที่เลย โดยหัวข้อข้อควรรู้เพื่อนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนะครับโดยบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นความพิเศษนะครับทั้งการปกครองรูปแบบพิเศษและมีการโหมโรงกันมาอย่างมากและพรรคการเมืองก็ให้ความสนใจส่งผู้สมัครกันในนามพรรคทั้งในนามพรรคทั้งในนามอิสระอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงสก.ซึ่งมันมีความซับซ้อนในการหาเสียงนะครับทางกกต.เลยก็ต้องออกมาอธิบายมาให้ข้อมูลสำหรับทั้ง ผู้สมัครทั้งผู้ใช้สิทธิ์นะทั้งสื่อมวลชนด้วยนะว่ามันมีกติกาข้อห้ามข้อควรระวังอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับ ทางเลขากกต.เนี่ยนะครับบอกว่า ประเด็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งซึ่งคนมักจะต่อว่ากกต.เวลามีปัญหาขึ้นมาเรื่องคุณสมบัติ
อืม
จำได้ไหมช่วงก่อนหน้านี้ตอนสสก็จะมีปัญหาว่า ได้เป็นสสไปแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนหลังมีการพบว่าขาดคุณสมบัติไปมีคดีความอะไรต่างๆคนก็บอกอ้าวกกต.ทำไมจึงไปรับรองเขาล่ะ
อืมอืม
นะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.นะครับบอกว่า เวลาเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยมักจะเกิดเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติว่ากกต.ตรวจคุณสมบัติไม่ดีหรืออย่างไรจึงมีการมาดำเนินคดีตอนหลังทำไมไม่คัดค้านตั้งแต่ต้น กกต.ยืนยันว่าสำนักงานเนี่ยไม่ได้ละเลยในเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติ คือถ้ามีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลของทางการเนี่ยอันนี้เราตรวจสอบได้ยกเว้นบางข้อมูลที่ไม่อยู่ในฐานข้อมูลของทางราชการข้อมูลเก่าที่ไม่ได้มีการลงไว้ใน ระบบฐานข้อมูลหรือเป็นข้อมูลของผู้สมัครเองซึ่งเป็นแบบนี้บางทีกกต.ก็ตรวจไม่ได้เพราะไม่รู้จะไปตรวจยังไงดังนั้น กฎหมายจึงให้ผู้สมัครเนี่ยรับรองตัวเอง
ค่ะ
นะแปลว่าอะไรแปลว่าคุณรับรองนะว่าที่คุณกรอกมาเนี่ยเป็นความจริงถ้าไม่จริงคุณรับผิดชอบนะครับ
ค่ะ
จึงให้ผู้สมัครรับรองตัวเองเพราะถ้าหากตรวจสอบภายหลังว่าไม่มีคุณสมบัติก็จะถูกดำเนินคดี ส่วนการหาเสียงนะครับก็จะมีประเด็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการหาเสียงเรื่องความเป็นกลางทางการเมืองการเบียดบังเวลาหรือทรัพย์สินของรัฐในการหาเสียงเป็นต้นนะครับเรื่องการนับคะแนน ก็จะมีปัญหาจำนวนบัตรกับผู้ใช้สิทธิ์ไม่ตรงกันเกิดขึ้นแต่สามารถตรวจสอบได้ด้วยขั้นตอนที่ทางกกต.มีนะครับอาจจะช้าแต่ยืนยันว่าไม่มีเคสไหนที่ตรวจสอบไม่ได้ ทั้งนี้นะครับกฎหมายท้องถิ่นกำหนดว่าหากต่างกัน ให้ลงคะแนนใหม่นะครับหมายถึงว่าคะแนนกับบัตรต่างกันถ้าตรวจสอบแม่นสุดท้ายเนี่ยนะ ก็ลงคะแนนใหม่หรือนับคะแนนใหม่เท่านั้นนะครับ ในขณะที่ ร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็กนะครับรองเลขาธิการกกต.ก็บอกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาเนี่ยมีการร้องเรียนกันเยอะอย่างอบต.มี 1,900 เรื่องมีทั้งที่เป็นสาระและไม่เป็นสาระ แต่ก็ โทษนะครับก็มีโทษหนักจำคุกถึง 1-10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทเพิกถอนสิทธิ์ด้วยนะครับเรื่องที่ร้องเรียนมากสุดคือการให้หรือสัญญาว่าจะให้ตามมาตรา 56 พรบเลือกตั้งท้องถิ่นก็เลยอยากจะฝากเตือนนะครับผู้สมัครทั้งเรื่องคุณสมบัติด้วยนะครับเพราะว่าถ้าขาดคุณสมบัติขึ้นมาเนี่ยท่านก็มีความผิดด้วยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ ก่อนจะไปสมัครเนี่ยก็ถือว่าให้ศึกษาให้ดีนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ย ผู้ว่ากทมเนี่ยต้องเป็นคุณสมบัติระดับเทพอย่าคิดว่ามีเวลามีพวกมีเงินเท่านั้นหรือคิดว่าสมัครครั้งหนึ่งในชีวิตบางคุณสมบัติท่านจะรู้ตัวเองถ้า อาจจะลืมไปบางคนไปมีคดีสมัยตอนเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก็จะมีปัญหาขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะร้อยตำรวจเอกชนินเนี่ยบอกว่าที่เป็นห่วงคือผู้สมัครต้องตรวจสอบคุณสมบัติตัวเองให้ดีนะคะพวกแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่ง 50-50 เนี่ยเช่นถูกไล่ออกหรือไม่แน่ใจจริงๆบอกว่าอย่ามาสมัครเพราะว่ากกต.ตรวจเจอแน่นอนตอนนี้ยังมีเวลาตัดสินใจค่ะแต่หากไปสมัครแล้วไม่สามารถถอนการสมัครได้นะคะต้องคิดว่าจะอยู่มีชีวิตปกติทำอะไรก็ได้ 100% หรือจะอยู่แบบคนถูกเพิกถอนสิทธิ์ทำอะไรก็ไม่ได้เลือกตั้งก็ไม่ได้ลงสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้นี่ต้องพิจารณาให้ดีนอกจากนั้นค่ะทีนี้มาทูเรื่องของการหาเสียงกันบ้างนะคะเรื่องของการติดป้ายหาเสียงก่อนหน้านั้นก็มีคนร้องเรียนกันเยอะเหมือนกันเพราะว่ามีคือตัวผู้สมัครเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเพราะเขาไปจ้าง
คือ อันนี้ต้อง เข้าใจ
ค่ะ
เป็นเรื่องทีมงาน
เป็นทีมงานคือทีมงานก็อาจจะแบบหวังดี
ครับ
อยากให้คนเห็น ผู้สมัครของเรามากๆค่ะ
คือ ผมเคยรับจ้าง นะ เคยไปเป็นคนรับจ้างติดป้าย
เหรอคะ
แล้วก็จะถูกสอนว่าจุดที่ดีที่สุดคือจุดที่คนเห็นเยอะที่สุดคือแบบเขาบอกนี่อะไรคุณนันยาสมมติเสาไฟฟ้าอยู่นี่นะ
อืม
ขับรถออกมาจากซอยต้องเห็นต้องแบบเตะหมายถึงเตะตาปั้งเลยนี่บางทีไอ้คนไปติดเนี่ยเด็กๆทีมงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้รู้เรื่องระเบียบอะไรมากมายว่าหรือ่ไม่ได้คิดมุมอื่นเช่นคนออกจากซอยจะบดบังทัศนียภาพการขับรถไหมอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช หรือบางคนเนี่ยทีมงานไปติดพรึดอย่างเงี้ยหน้ากระดานนี้ก็เห็นมาแล้วนะช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
คือ ชิงความได้เปรียบกันแล้วแต่นะเทคนิคแต่ละทีม
เขาก็บอกว่าอันนี้กฎหมายกำหนดให้คำนึงถึงความเหมาะสมความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วไม่บดบังทัศนียภาพการจราจรและความสะอาดซึ่งถ้าหากว่า ประชาชนเห็นว่าใครทำผิดนะคะท่านไปแจ้งความเป็นคดีอาญาได้ด้วยนะคะกฎหมายคุ้มครองตรงนี้นะคะซึ่งก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทแล้วถ้าหากว่าการกระทำนั้นมีผลทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตยุติธรรมก็ย้อนกลับมา เป็นใบดำได้เหมือนกันส่วนเรื่องการหาเสียงก็น่าจะทราบกันดีนะคะว่าหลัง 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งรวมถึงอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะ เหล่ากองเชียร์ทั้งหลาย กดแชร์โพสต์หาเสียงในสื่อโซเชียลก็เข้าข่ายเป็นการหาเสียงด้วยเพราะฉะนั้นหลัง6 โมงเย็น
อืม
สมมุติวันพรุ่งนี้จะเลือกตั้งแล้ว
ครับ
หลัง6 โมงเย็นของวันนี้จะกดไลค์กดแชร์กด love กดอะไรไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นผู้สมัครเขาจะต้องประกาศเองเลยว่า
ค่ะ
จะขอเลิกโพสต์นะ 6 โมงเย็นวันที่21เป็นต้นไปเนี่ย21 พฤษภาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้ามมี โพสต์ต่างๆของผู้สมัครอยู่ในออนไลน์เลยนะ
ห้ามเด็ดขาดเลยค่ะแล้วก็รวมถึงก็มีการย้ำเตือนไปยังผู้สมัครเรื่องของการเตรียมเอกสารโดยเฉพาะเอกสารการเสียภาษี3 ปีรวมถึงเรื่องการจัดเลี้ยงกองเชียร์กิจกรรมรื่นเริงขบวนแห่กลองยาวในวันรับสมัครเลือกตั้งอันนี้เข้าข่ายเป็นมหรสพนะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศที่คุณเห็นเนี่ยก็จะไม่มีแบบเถิดเทิงเพราะว่ากฎหมายเขาห้ามไปตั้งนานละ
ฮะ ฮะ ครับ
นะคะ